เดิม ไปคุณโบ ไปคุณโบเขาอยากไปถ่ายตรงข้างหน้า พอดีแบตหมดพอดีอ่ะ ก็ครบถ้วนเนาะเพื่อนๆอะไรตกหล่นตรงไหนต้องขอโทษด้วยแล้วกัน สรุป สรุปว่าเราได้ตื่นเต้นที่เราที่เราได้มาลูกเราไม่รู้ตื่นเต้นหรือเปล่า นี่ไงมันแลบลิ้นแล้วโบ มันแลบลิ้นแล้วเห็นปะลิ้นสีน้ำเงิน จิ้งเหลนอ่ะ นะฮะ
เขาไม่อยากเห็นมันนะมัน
แลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อยเพื่อน เขาไม่แลบแล้วไปนะโมไปดีกว่าปะอ่าให้เหมือนวันพ่อหน่อยพาลูกมาเที่ยวจริงแล้วพ่อมาเอง <laughs> เหมือนพาลูกมาเที่ยวจริงๆแล้วพ่อมาเอง นี่เห็นไหมมุมนี้เขามาถ่ายรูปกันนี่ไงตรงพื้นเขาเป็นเม็ดๆใช่ไหมเขาเลยก็ชอบดูดิเป็นเม็ดเขียวๆเป็นแสงไฟ เหมือนแบบถ่ายอย่างนี้เหมือนอควาเรียมเลยเอาไว้เดี๋ยวจะพาไปอควาเรียมอควาเรียมที่ สมุทรสาครเห็นมีอควาเรียมอยู่ที่หนึ่ง มีคนเขารอถ่ายรูปตรงนี้มาเพื่อน เดี๋ยวเราจบคลิปกันตรงนี้เลยไหมจะได้เหลือเหลือ น้ำโมมาถ่ายก่อนเธออีกนะน้ำโมเออ น้ำโม กุ๊ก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  ก็ทำให้ลูกขึ้นไปนั่งก่อน ก็เดี๋ยวจบประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ อุ้ยที่จะเต็มจนได้ โอ้โหทำกันเนียนมาสองแม่ลูกโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวงั้นลากันไปด้วยคลิปตรงนี้นะครับบ๊ายบายก็มาเที่ยวพาต้ากันนะสนับสนุน สนับสนุนให้พวกน้องๆเขาได้อยู่ต่อเนาะเดี๋ยวถ้าเรามาคราวหน้าเดี๋ยวเราซื้ออาหารเลี้ยงเลี้ยงพวกสัตว์บ้างเนาะ เจอกันบ๊ายบายสบายสบายสไตล์เรา โหเหมือนเป็นย้อนวัยเด็กมาก บายบายก่อนโบ โมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
จะถ่ายแล้วใช่ไหม
คุณโบบอกว่าทางเดินซับซ้อนมาให้
เราอยู่ชั้นหนึ่งเหรอยัง
ตอนเราจะกลับบ้านฮะ
ไม่ใช่บีเนาะหนึ่ง
ใช่ อ้าวเรื่อง อ้าวเรื่อง เอาละเดี๋ยวเราลงไปที่รถละถ่ายให้ดูแค่นั้นเอง เดินลงมาเหนื่อย สุขสันต์วันพ่อหอมป้าก่อนหอมป้าก่อนแล้วป้าพามาเที่ยว ออกมามืดเลยเพื่อน โอ้ โหไม่มีอะไรแล้วเนาะชั้นอื่นเนี่ยเนาะ อ๋อเป็นเป็นแบบตามร้านบางร้านอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่รถเราเพื่อน ออกเลยนะรถเราอยู่ทางนั้นแหละเอา เอาตัวหนักแล้วเดินดีกว่าอ๋อนี่ไงเราออกทางนี้เอ <laughs> เออเนี่ยเรามาทางนี้
ระวังนะลูก บันไดดูด้วยนะ
ไป เดินดีๆเดินดีๆแล้ว จบคลิปแล้วหัวทิ่มนะเอาลงไง อึ๊บเออ อึ๊บ ไปฮะไปละไปจริงละ บายโบ
บ๊ายบายกำลังงงอยู่รถอยู่ไหน
นะฮะรถเราจอดอยู่ตรงนั้น ก็เดี๋ยวเราออกทางนู้น โอ้โหจะสะบัดมืออย่างเดียวเลยอะ